ตีแล้วหน่อยดิ
วาง ไม่เอา
เอาหน้า มาดิ
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบไม่ชอบตีน้องเอาสิเอาหนังกระต่ายมาทำไม
มาดิ เฮ้ยได้หนังกระต่ายมา อ่ะคุณก็ปลูกดิปลูก
ปลูกเราไปปลูกบ้านเลย
โอ้
จิตเอาทำไม
ไม่แบบเป็น หวัดนิดนึง
ไม่ใช่หวันและอันนั้นอ่ะจ้ามันเกี่ยวอะไรกับวัดด้วย เดี๋ยวนะ
มีปูเต็มหมดเลย
คุณแล้วคุณขุดได้ไงอ่ะ
หน้าต้อมหนึ่งเลยนะ
คุณเอาได้ดาบตีเหรอ
ใช่ผมไม่อยากตี
แล้วอันนั้นอ่ะ
มันก็ใช่ดาบตีเหมือนกันนะ
ไม่เราตีไม่ได้
เราไม่รู้เหมือนกันนะ
เป็นบั๊กเกมเนี่ย
ไม่น่ามันน่าจะมันไม่โตเต็มที่มั้ง ผมว่านะ เราต้องหา วัตถุดิบ แป้ง
ฆ่าตัวตายก่อน
ขนม ไม่ใช่
ไหม
เมล็ด เอ้ยเรายังไม่ควรเราต้องขาดอีก
ฆ่าตัวตายจมน้ำตรงนี้
เดี๋ยวต้องหาแล้วมันจะกลาย power puff girl
เราอุ๊ย
เพราะผมเผลอใส่สารพิเศษลงไป
ฆ่าตัวตายไง เว้ยเราให้ไก่มาฆ่าผมดีกว่าไอ้น้องไก่มานี่มา ฆ่าหน่อย
คิดว่าเราควรจะหา
โอ๊ยเจ็บอย่าอย่ากับพี่อย่า
ตัวที่มันหน้าเหมือนผลไม้
ไก่ครับอย่าอย่ากับผมอย่าอย่าอย่ารอได้แล้ว
น้องวิ่งอ่ะเราไม่ฆ่าดีกว่าผมมีความปราณีให้
คุณไก่ฆ่าผม คุณไก่
เฮ้ยเจออีกแล้วอ่ะเจอบ่อยบ่อย
บาป ชั่ว
เจอบ่อยมาก
คุณมานี่เลยผมปลูกมาดูผมปลูกมาดูปลูก
เจอหนอนชาเขียว
เย้ อุ้ยน้องน่ารัก
ตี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 
อุ้ยเหมือนทรายขี้หมาเลย
ตีตี ทำไมผม ไม่ได้อ่ะ
คุณล่านั้นน่ะ แล้วไม่ผม อันเนี้ย
ทำไมอันนี้เหมือนไออันที่มันเป็นรูปหัวไอตกใจนี่สงสัยนี่มันคืออะไร เรามีการ์ดโปเกมอนเนี่ยเราทำยังไงเนี่ย
ผม ติดหนัก
แล้วไอ้นี่มันเอาจากไหน
โอ้น้องนะ ตายแน่
เดี๋ยวสิ น่าสงสัย
ไปไหนดีนะ
ตอนนี้คือ วัตถุดิบ เอ๊ะมันซับซ้อนจัง
ไปขุดไม้กันดีกว่า พาทุกคนไปขุดไม้
ว่าไงพวก ข้าฉันมันจะเกมเป็นยังไงบ้าง
อ๋อนี่ไงต้นไม้โอ้ต้นไม้สวยเนาะ
ปลูกได้แล้วเหรอ
ต้นไม้สวยสวย
ผมคราฟนี่อย่างสิ้นเปลืองอ่ะช่างมันเถอะ ไปคราฟไปนั่นดีกว่า
ต้นไม้สวยมาก
น้าบัตรภัย บาย
อ่ะ
ไอ้นี่คืออะไรขอถามหน่อย ไอ้นี่คืออะไร
เฮ้ยมันเกิดคุณเราบอกนะอันนี้มันเกิดเฉพาะตอนกลางคืนอ่ะอุ้ยปู
ใช่เหล็กโคตรเยอะ
คุณปู ขออนุญาตฆ่าได้ไหม
เฮ้ยผมสามารถทำเงินได้เหรอแบบอะไรเนี่ย
ไม่ต้องเอาเมล็ดอันนั้นไปใส่ในนี้
ไม่เหมือนกันอะ
ลองไหม
เมื่อวัตถุดิบลูกอม ลูกอมต้องใช้เม็ดเลมอนเนี่ย ผมต้องใช้ ผลไม้อะ ตอนนี้ ผมมีอันนี้
โอ้ย
<laughs> คน
กลับบ้านนอนดีกว่า
นอนแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อใช่ใช่เราต้องนอนแล้วแหละ
เฮ้ยยังไม่นอนยังไม่นอนผมจะคราฟของหน่อย พาทุกคนมาคราฟของ สักนิดสักหน่อยหน่อยนิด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 หน่อยหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยนิดหน่อย
มันต้องพูดนิดๆหน่อยๆรัวๆด้วย
ไม่รู้ ความหนุกสุขสนานสารเสียงเสียงสอง
นี่เอาเหนียวไปกินไปได้ไหมอ่ะ
นิดหน่อยหน่อยหน่อยนิดนิดนิดหน่อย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 นิดหน่อย
ตีไม่ได้อ่ะ
ไปตรงนี้
เศร้าอ่ะ แซด
ตรงนี้ดิ
เอาแล้วพาโดนมันเนี่ย
มัน
เฮ้ยโตเร็วๆ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้บัมดำเลยดำน้ำเลยมันนี่อะไรมั่งนี่
ครับอะไรดี
อือ
น้องขาของ
เอ้ยแตก
เฮ้ยลืมครับไอ้น้องอ่ะ
นอนเนี่ยนอนดีกว่านอนนอนนอน
ได้ได้ได้
นอนเร็วๆ เออผม
ได้ได้
เหนื่อย เหนื่อยทั้งชีวิตจริงและในเกม นอนได้แล้วครับ
ผมไม่รู้คุณมาผมบ้านไม่มีเตียง
ยังไงความว่ายังไง
เดี๋ยวผมไปเอาเตียงก่อนหมายถึงแบบนั้น
นอนเลยเดี๋ยวค่อยเอาเตียง นอน โอเค
โอเค พูดพร้อมกันทำไม โอเคครับเสร็จแล้ว
รู้สึกสบายในชีวิตจริงได้ในเกม
โอเค
มีตัดดีอย่างเร็วเนี่ยเฮ้ย
โอเค
เยอะไปบางทีอ่ะ เฮ้ยโต
อ่ะอ่ะอ่ะ
ได้ไปแล้ว
ตัวอะไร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 
เฮ้ยได้มาหนึ่งอันได้มาสองอันเลย
น้องไข่
อันนี้เป็นยังไงมั่งอ่ะ โตเต็มที่ยังอ่ะ อันนี้ใส่เข้าไปเหรอ
ครับดาบนะครับ
เฮ้ยเจอไอ้ตัวนี้ตัวนี้
ครับดาบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็
คนต้องรู้จักแต่ผมไม่รู้จัก
ครับไม
ผมจำชื่อมัน้ผมรู้จักมันนะแต่ว่า
นะ
นายใช้พลังอะไรมาบอกพลังไม้มาปล่อยน้ำให้ฉันดูหน่อย
อะไรของเขาบ้าบอก ครับถังไว้ดีกว่า
ไม่ปล่อยน้ำอ่ะ ปล่อยน้ำแบบยิงปิ้วๆอ่ะ
ใช่เลยก็หมดเรียบร้อย แล้วก็จะมาจัดตัวเราเองนะฮะ
ทำอะไรพวกทำไรทำไรทำไร
อันนี้นะเก็บไว้
ไม่มีอะไรแล้วเปลี่ยนเหมือนเดิม
โอ้ผมลืมบอก
อะไรเหรอ
เหมือนว่าเราจะมีอันนี้นะ
มีถ้ำเสร็จแล้วไม่ลงไปอ๋อถ้ำปลอม มีแมวด้วย
โอ้ยฟังเลยนะ
อะไรอ่ะ
พูดแล้ว ผมจะพูดว่าผมมีประตูนรกอยู่
โอ้
มันน่าจะเป็นประตูนรกอยู่ใกล้ๆนะ
ผมต้องหาไอ้ผลนั้นอีกรอบหนึ่งอ่ะ ผมจำได้ว่ามันมีแถวๆนี้
น่าจะอยู่บนอะไรสักอย่าง
นี่เราอยากได้อาวุธดีๆนะผมอยากได้อาวุธดีมีอาวุธดีๆป่ะ
มันน่าจะมีมันน่า อุ้ยมันมีอะไรอยู่ด้วยนะ
จับคนได้ไหมไอ้ลูกบอลเนี่ย ขอถามได้ไหมอ่ะมันจับคนได้ป่ะ
มีได้ ไม่ทราบเหมือนกันนะ คุณเข้าใจไหมคะว่าไม่ทราบไม่ทราบไปก็ไม่รู้
เฮ้ยปิกาจูปิกาจู
มันมีอะไรกลางๆนี้
ปิกาจู
คุณมันมี
ปิกาจู
คุณอยากให้คุณมามากคุณมาเถอะผมอยากให้คุณมามาเถอะมาเถอะ
โอ้ยโดนปิกาจูใจติดตูด
คุณมาเถอะ
โอ้ยปิกาจูแรงมาก
คุณไม่มาใช่ไหม
กำลังไปอ๋อโอ้โหเหือเหือ
คนมันเป็นอะไรเนี่ย
ABC
เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นปกติ เฮ้ยมีอะไรกลางๆมาด้วยอ่ะตรงกลางหัวเลยอ่ะ
บอกว่าไปอยู่ไหนก่อน
ผมอยู่ตรงนี้คุณมาไปเลย
ตรงนี้คือตรงไหนอ่ะ
คุณใช้กระถางรู้ตัว
ขี้เกียจ
โอ้น่า
อยู่ไหน
ผม โอ้ย
บอกมาโอ้ยปิกาจูได้ตีผม
อยู่ข้างนอกหมู่บ้านใกล้ๆตรงนี้เอง
ตรงนี้
ฟักทองฟักทอง
นี่คือไปเลยนะฟงฟักทองเนี่ย
คุณอยากตบหัวทิ่มเลยเนี่ยเก่า โอ้ย นั่นเอง หมู่บ้านแถวสุดท้ายอ่ะ
สุดท้ายเลยเหรอ
แถวสุดท้าย
ริมน้ำมานะ
เอ้ยในเสาตัวนี้ข้าอยู่ได้ คุณไปตรงนั้นทำไม
ก็บอกว่าริมน้ำอ่ะ
มานี่เห็นไหม ตามมา เดี๋ยวก็ตบหัวทิ่มเลย
คนนั่นแหละ
คุณนั่นแหละ
เออ
เหวข้ามันก็เราเพื่อเชือกเอาก่อน ตามมา
อ่ะ
นี่ไงก็บอกหมู่บ้านแถวสุดท้ายแถวสุดท้ายอันใหญ่ๆ
นี่ท้ายเหรอ
นี่แหละท้ายอ่ะ นั่นมีอะไรเห็นไหมเห็นไหมฟักทองอ่ะฟักทองฟักทองอ่ะ
ไม่เคยเจอมาก่อนเลยเนี่ยมันโคตรจะไกลเลย
นี่ไง นี่เห็นไหมแม่ตรงกลางเลย เห็นไหม แถมขึ้นไม่เหมือนเพื่อนด้วย จะเก็บไหมจะเก็บ
เฮ้ยได้สีขาวมาได้สีขาว
จะเก็บทำไม เก็บทำไม
แล้ว
คุณจะเก็บทำไม เฮ้ยอันนี้ตัวเมียหรือตัวผู้เหรอมีตัวเมียตัวผู้ด้วยเหรอ
มีด้วย